หลังอกหัก เราต้อง เจียวไข่ใส่กระเทียม บำรุงหัวใจแก้อกหัก กระเทียมบำรุงหัวใจ พริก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  พริก โอ้โห พริกน่าดูชม ไข่ยังไม่แข็ง ไข่ยังไม่แข็งพริกซะแล้ว สวย ไม้ โอ้ ด้านนี้สวย เมื่อกี้พริกเสียวจัง เสร็จ ได้ที่ปิดแก๊ส ตักขึ้น แมวน้ำมัน บางคนกลัวอ้วนต้องเสด็จน้ำมัน ใส่จาน เสร็จ ไข่เจียวแก้อกหัก